ใครมากดกิ่ง ไปดูดีกว่า เฮ้ยใครนะ สวัสดี ฉันเดนิเอล นี่มาทำอะไร ฉันมาหานายเฉยๆนายมาทำอะไรอ่ะ ฉันมาหานาย นายอยากไปซื้ออะไรไหมโอ้มาพอดีเลยจะกินขนม นายไปซื้อให้ฉันหน่อยสิ ได้ไหม เออ ได้นะ ก็ได้นะ ได้ ได้ โอเคงั้นขอบคุณมาก โอเค แล้วนายอยากซื้ออะไรมากกว่านั้นอีกไหมล่ะ ฉันไม่รู้สิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นายก็ไปเลือกซื้ออย่างที่นายอยากกินก็ได้ เออ โอเค ได้ เดี๋ยวฉันไปแล้วล่ะ เดี๋ยว ไปเพื่อนเดี๋ยวฉันไปซื้อของให้นายแล้วไปแล้วนะ โอเค เรามาซื้อขนมที่ร้านนี้กันเถอะ <coughs> แต่ว่าแต่จอนนี่ชอบกินอะไรอ่ะ ไม่รู้เลือกซื้อไปก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวหาอะไรที่อยาก ฉันอยากกินแล้วจอนนี่ฝากซื้อมาด้วยละกัน แต่ว่า จอนนี่อยากกินโคลามั้งซึ ฉันก็เลยจะไปซื้อ เฮ้ยจอนนี่ฉันซื้อขนมมาให้นายแล้ว จอนนี่อยู่หรือเปล่านายอยู่หรือเปล่า เออ เข้าไปดูสิ ว่าเป็นยังไง จอนนี่นายอยู่หรือเปล่า เฮ้ยจอนนี่ฉันซื้อขนมมาฝากนายแล้วแต่ว่าแต่นายกำลังทำอะไรอยู่เหรอ เออฉันกำลังวาดรูปอยู่น่ะ วาดรูปเหรอฉันขอดูได้ไหม ได้ไหม อ๋อได้เดี๋ยวฉันให้นายดูแหละ รูปภาพของฉันมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าเพื่อนฉันเพิ่งหัดวาดรูป นายเข้าใจใช่ไหม อ๋อเข้าใจเข้าใจ นี่คือรูปภาพของฉัน อ๋อฉันคิดว่ามันแปลกๆนะ แต่ว่ามันก็สวยอยู่น่าไปประกวดวาดภาพไหม จอนนี่นายอยากประกวดวาดภาพไหมล่ะ ฉันเออ ไม่ดีกว่านะ เพราะว่าฉันไม่กล้า ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่กล้าอยู่ดี ทำไมเหรอ ทำไมนายไม่กล้า ฉันฉันไม่อยากทำฉันแค่วาดรูปเล่น ฉันอยากแค่วาดรูปเล่นเฉยๆอ๋อ ก็ได้นะ อ่า แต่ว่า ฉันบอกว่าไม่อยากไปอ้าอย่าพาฉันไป ในที่สุดก็เข้ามาจนได้ เจ้าเดนิเอลบ้า เออฉันต้องวิ่งไปไหนฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฉันไม่เคยประกวดด้วยซ้ำทำยังไงวะ โจทย์คือวาดสตรอเบอรี่ ฉันก็วาดไป เนาะแต่เวลาดูของคนอื่น อันนี้ก็ก็ใช้ได้อยู่ เออ ใช้ได้ ส่วนอันนี้ก็ เออเออนะ ก็ ให้กี่คะแนนดีสองคะแนนไป ให้สองดาวไป ดูมันเออเออ ส่วนต่อมาขอ ต่อมาขอให้มันของฉันนั่นไงของฉันนั่นไง นี่ของฉันเองทุกคน ให้สิบไปเลย เฮียเต็มเต็มมาเลย ส่วนต่อมาครับเป็นของใครนะ อันนี้ของ ใครวะของใครไม่รู้ แต่ก็ ไปสักสองคะแนน ไปสักสองคะแนน ก็ต่อมาครับผู้ชนะคือผู้ชนะคือ ใครวะเนี่ยเราได้ที่สาม ได้ที่สาม ต่อมาตาต่อไป เราต้องรอตาต่อไป ดูสิที่สามเราได้เจ็ดคะแนน อู้ภูมิใจมากๆ เย้เย้เย้ อู้ ที่หนึ่งมันสวยตรงไหนวะ ที่สองละสวยตรงไหน หรือคุณจะเป็นรถที่ได้ที่หนึ่ง ต่อมาอีกรอบหนึ่ง มาได้เวลาดูของคนอื่น เป็นยังไง เออ มันเออเออนะ P I S ห้าคืออะไรวะ นี่น่าเศร้าขี้หัวแมงกะพรุนด้วย ส่วนต่อมาแมงกะพรุนมันแปลกๆ ให้แค่สองดาวพอ มันแปลกๆ มันเหมือนปลาหมึกไม่เหมือนแมงกะพรุน ว้ามันแปลกๆนะ ส่วนอันนี้ น่ารักดี เบาเบล เบลเบล มันน่ารักดี ส่วนต่อมาคืออะไร อันนี้น่ารักมาก ให้ห้าดาวไปเลยห้าดาวไปเลย ห้าดาวไปเลย ห้าดาวไปเลยเย้ห้าดาว ต่อมาของฉันเองสวยมากเลยใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า สวยกว่าของพวกนายอีกอีก ฮ่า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 มีพระอาทิตย์ด้วย ฉันก็ของพวกนายล้านเท่าส่วนต่อมาของใครก็ไม่รู้ แมงกะพรุนสีม่วงมาเลย แต่ก็น่ารักอยู่ให้สองดาว ต่อมาคือ ของใครเอ่ย ผู้ชนะคือ คือคือ ใครวะเนี่ยเบคอนเบคอนได้สิบแปดคะแนน เราได้สิบคะแนนคนละเราได้ที่สาม แข่งเสร็จแล้วเอารูปภาพไปอวดแดเนียลที่บ้านดีกว่า งั้น ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย